สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูเฟอร์ PJ 88เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้บาเลตเก็บอันสมุดหนังสืออียิปต์นะครับผมนะก็ทุน 10,000เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 400เลยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ไม่50รอบยาวๆตั้งแต่ไปครับผม เอาอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะมาแล้วนะครับผมนะบาทที่นี่ก็จะมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับผม เข้าหมวดในการปั่นคลิปแล้วนะครับผมนะหลังจากที่หายไปสองมื้อนะครับก็อาการเกิดอาการขี่ขั้นพี่น้องเทพเจ้าขี่ขั้น <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผมกับเกมสมุนหนังสือหยิบนะครับผมนักล่าโบนัสเบ็ท400เนาะครับเนาะ สวย เอาสวยงามครับผมวายแตกได้ใช้ไหมจังหวะนี้วายแตกได้ใช้นะครับผมนะดวงตาแตกวาย มีอีกบ่ เกมนี้ bet เอาเองก็แตกดีเหมือนกันนะครับผมนะแตกจัด spin นะเซิงจะเกลือนะครับผมนะเกมนี้เนาะมันมีสี่ตัวเลือกให้เรานะครับ แต่ bet เอาเองก็แตกดีอยู่นะครับถ้ามีตัวคูณข้างนอกได้นี่โอ้ยบอกเลยนะครับผมนะสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้องเอ้ย ไปกันเรื่อยๆครับผม สวยเอาแล้วไงจังหวะนี้สัญลักษณ์แพงลงโอ้ยเรียบร้อยสวยงามมาขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่องไม่ก็โอ้ยเอาอีกแล้วนะครับจังหวะนี้มา เอาได้อยู่นะครับ 2,400 โอ้ยขออภัยนะครับตอนนี้ก็พอมีกำไรอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆครับผม ไปมา นั่นแหละขบวนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เอาปั่นไปปั่นมาเขาดักเจ้าของจอยบาที่เอาเอฟเช็คกับเพิ่ม ไม่บอไม่บอ ไม่บอเอามาอีกก็สวยงามจงอางช่องหนึ่งไม่มานะครับสวยตรงจงอางช่องหนึ่งตกโอ้ยจงอางช่องหนึ่งไม่ตกนะครับ <laughs> หลุ่นมันดูไหลมันบตกจอยนะครับ เอาสวยงามเอาไว้แตกสองจังหวะนี้ได้ใช้ไหมเอ่ยว้าย เอฟเช็คกับเพิ่มพี่น้องบางไงแตกนะครับไม่บอไม่บอจังหวะนี้ไว้แตกได้ใส่บอว้ายไม่ก็เอฟเช็คกับเพิ่มไม่บอเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับบ้างนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ 20,000 เน้นๆเลยนะครับผมนี่แหละคอยมักตรงนี้แหละเกมสมุนหนังสือหยิบนะครับ สวย นี่แหละคนมักเวลามันแตกไว้หลายๆนี่แหละเว้ยเหลืองอวนส่วนผู้เหลียวนะครับผมนะ <laughs> ไม่ก็โอ้ย วายแตกได้ใช้ไหมนะครับจังหวะนี้ต้องมาแล้วนะครับผมนะเอาได้ใส่ยุดเอฟเช็คกระเพิ่มไม่บัว ไม่บัว ได้อยู่ครับพี่น้องต้องมาอีกจังหวะนี้ เอาตอนนี้ก็กำไร20,000กว่าพุ่นละครับพี่น้องเอ้ยเน้นๆครับพี่น้อง แบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ ลาโบนัสไปเรื่อยๆครับผม เอาเปลี่ยนดอกนี้ว้ายสัญลักษณ์แผงแตกเอฟแค่กระเป๋าตัวแผงแตกสวยงาม มีบ่ ได้อยู่นะครับผม โอ้ทำมีตัวคูณเนาะบางหันนี่สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับผมนะ <laughs> แต่ก็จะไม่ค่อยเห็นแตกหรอกครับสัญลักษณ์แพงๆในโบนัสเนาะถ้าแตกก็โอ้ยเอามีคอมโบต่อเนื่องนะครับพี่น้องเอ้ยเอฟแค่กระเป๋า มาอีกบ่จังหวะนี่ต้องมาต้องมาต้องมา เอาเติบเก็บกระเป๋าเอาโบนัสเบ็ด400พร้อมนะครับเอาละนะครับผมนะมีแตกแสนนะพี่น้องมีแตกแสนนะบอกเลยนะครับผมเลือกไปที่ตัวเรียกลึกลับแล้วกันนะครับมา สุ่มสวยๆงามๆหนักๆเน้นๆ โอ้5 spin สวยแล้ว คูณเท่าไหร่ว่ามาอย่าเอาคูณ1นะโอ้ย5 spin คูณ5เอามา โบนัส bet 400พี่น้องมันที่แตกเท่าไหร่นะครับผมนะมีแตกแสนนะคอยบอกเลย มา โอ้เปลี่ยนได้อยู่พี่น้องสวยขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> เปลี่ยนอีกแล้วโอ้ ได้อยู่เอ้ยมาเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก มาเปลี่ยน โอ้ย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 แววเกียร์ได้เนี่ยแววเกียร์ได้เนี่ยโอ้ยแววเกียร์ spin สุดท้ายว่ายังไง โอ้ยเกลือเน้นๆนะครับผมนะโบนัส bet 400จบไปที่1,700โอ้ยน้ำตาเทียบจะไหลนะครับ โอเคครับผมพอบ่ไปต่อแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอเคครับผมเรียบร้อยดีนะครับผมนะกับเกมสมุดหนังสืออียิปต์นะครับผมก็ ทุน10,000นะครับผมนะก็แตกมา41,000นะครับเนาะเบาๆไปก่อนละกันนะครับผมมา <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันที่ช่อง V1 เลยละกันนะครับผมนะอ่ะไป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 